ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยผลสำรวจวันวาเลนไทน์ปีนี้ครับเงินจะสะพัดกว่าประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี หกหก นะครับแต่ว่าคนก็ยังระมัดระวังการใช้จ่ายนะครับเนื่องจากว่าค่าครองชีพยังค่อนข้างที่จะสูงครับดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยผลสำรวจการใช้จ่ายช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์ปี หกเจ็ด ครับพบว่าจะมีเงินสะพัด สองพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี หกหก ที่มีเงินสะพัด สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทครับขณะที่ก็มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แม้ว่าส่วนใหญ่จะมองว่าภาพรวมเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้จะคึกคักขึ้นแต่ว่าคนยังระมัดระวังการใช้จ่ายครับเนื่องจากว่าค่าครองชีพก็ยังคงมีการปรับตัวขึ้น ผลการสำรวจย้อนหลัง สาม ปีพบความกังวลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของเด็กและเยาวชนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องที่กังวลมากที่สุดก็คือการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาติดยาเสพติดนะการถูกล่อลวงทางโซเชียลมีเดียครับรวมถึงโรคซึมเศร้าจากการอยู่คนเดียวจึงจำเป็นที่ภาครัฐสถาบันการศึกษาและครอบครัวต้องเร่งแก้ไขปัญหานี้เพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาสังคมในระยะยาวซึ่งก็เป็นห่วงมากกว่าปัญหาเศรษฐกิจในระยะยาวจะฟื้นตัว แน่นอนนะครับส่วนบรรยากาศวาเลนไทน์ปีนี้พบว่าส่วนใหญ่มองว่าเหมือนกับปีที่ผ่านมา ขณะที่ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคุณพรพันธ์แสงสีทองเปิดเผยผลสำรวจทัศนคติพฤติกรรมและการใช้จ่ายของผู้บริโภคช่วงของวันวาเลนไทน์คาดว่าปีนี้จะมีเงินสะพัดในช่วงวาเลนไทน์เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสี่ ครับส่วนพฤติกรรมการใช้จ่ายนั้นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหก บอกว่าจะไปฉลองครับแต่ที่เหลืออีกร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่ บอกว่าจะไม่ฉลองส่วนสถานที่ที่จะไปฉลองวาเลนไทน์ส่วนใหญ่เลือกว่าเป็นร้านอาหารรองลงมาก็เป็นห้างสรรพสินค้าบ้านตนเองแล้วก็สวนสาธารณะตามลำดับนั่นเองนะครับ ทีนี้ มี การให้ข้อมูลจากทางคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนายกสมาคมโรงแรมไทยครับซึ่งเปิดเผยสถานการณ์การจองห้องพักในช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์ครับว่ามีเข้ามาบ้างแต่ไม่ใช่ทุกโรงแรมเนื่องจากว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันปกติไม่ใช่วันหยุดขณะที่บรรยากาศการจองร้านอาหารในโรงแรมเพื่อฉลองกับคู่รักมีลูกค้าจองเข้ามาบ้างครับในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงแต่ก็ไม่มากเพราะว่าวัฒนธรรมการทานอาหารของคนเปลี่ยนไปครับส่วนใหญ่ก็จะเลือกทานอาหารนอกโรงแรมมากกว่ารวมถึงการโปรโมทร้านอาหารในโรงแรมในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นตรุษจีนไปซะมากกว่านั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก นะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ